โอ้น่ารักจังเลย
หนึ่งสอง
มายังตลาดกับพ่ออุ้งอิงครับมื้อนี้
ไปใส่ ใช่กับยายเนี่ยลูก
หนึ่ง
ขอบคุณค่ะคุณยายสวัสดี
เพลงอะไรอั้นล่าสุดเนี่ย
เออแรงไม่อันมาครับ
ถ่ายรูปกับคนดัง
ครับ
ครับ
ถ่ายรูปคนดังก่อน
เอามายืนถ่ายรูปคนดังเข้ามา
นั่นแน่น่ะ
น่ารักด้วย
อันนี้ทายให้ป่าแน่ทายตรงนี้นี่
ครับ
มาทายตรงปลานี่
ได้
เอาปลามาทำไม
อ๋อเราขายปลาเนาะ
ร้อยครับ
ถ่ายป้าหน่อย
ถ่ายให้ปลาหน่อยถ่ายตรงปลา
เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนก่อนอยู่นี่ก่อนครับ
หนึ่งสอง
เออสวยดีนะของเพิ่น ถ่ายตรงปลาเนี่ย
อยากจะถ่ายรูปด้วยกัน
บรรยากาศคึกคักแต่เช้าครับ ตลาดอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
หนึ่งสอง
ได้แล้วลูกได้แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
นะครับโอ้ฝากมีของฝากอยู่
ของฝาก
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ของฝากจาก FC ครับที่อรัญญประเทศ สระแก้ว
หนึ่งสอง
ขายแล้ว คนงามมากเลยขายผักเลยบัด
หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
มาเสร็จ
จะปอกเองได้ป่ะนี่
ได้ครับ
ของฝากหลายอย่างครับผม
ได้ครับ
อาหารหวานข้าว
FC ใช่ไหม โอ้คนไหนต้นสวรรค์มาแล้ว
คือมืดแท้
ป้าถ่ายรูปบ่งามเลยตะกี้นี่เพชรสาวน้อยกบป้าเบิด
อันนี้ของฝากครับ ขอบคุณของฝาก ข้าวเหนียวบักม่วง
ถ่ายให้ป้าไหม
หนึ่ง เอา หนึ่ง สอง
ถ่ายให้ป้าไหมเด้อ ตะกี้นี่ป้า
ถ่ายใหม่เพิ่นว่า
ยืนอยู่นั่นเด้
ภาพบ่ชัด
กบป้าเบิดเลย
เออ นั่น โอ้ ของเรายังงามเลยบัดนี้ หนึ่ง สอง ครับ
แต่มื้อแลงพ้อกันเด้อจ้ะ
ไปล่ะ บ่ได้ถ่ายเราเลยบัดนี้ เย้หน่อย ถ่ายเราเนี่ยเป็นหยัง
ครับ
หาเห็ดกว่า
พูดไปเลย ควักไว้ไว้อยู่
เห็ดมนุษย์ป่ะ
ขอรูปหนึ่ง ยิงข้างรถเนี่ย เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ผมถ่ายหน่อยครับ กำลังดัง คนกำลังดัง
อยู่โคกสูงครับ
หนึ่ง สอง ครับ
งานวัด งานวัด
วัดโคกสามัคคีครับ
โคกสามัคคี เออ แบบนี้แกงแซ่บอยู่
เอาแบบนี้นะ
แต่ว่าคันได้เห็ดแบบมื้อนั้นน่ะแซ่บ ที่เอามาจากสกลน่ะ
ห่อเดียวกับพ่อลูก หนึ่ง สอง ร้อยครับ หนึ่ง สอง ร้อยครับ
ต้มเสร็จยัง น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก เอาถ่าย ถ่าย ถ่าย
ครับผม โอเค ขอบคุณนะครับ
เลี้ยงอาจารย์อาฟ้าเอสวย โอ้โอย
แม่แล้วหัวเราะเอา ก็ได้ยืนชิมตรงนี้เลยก็ได้ เอาอีกสองก่อน อนุญาตให้ยืนกิน อันนี้ตัวเนี่ยลูก
แม่กินแค่อิ่มแล้ว
ไปยืนกินตรงนู้นก็ได้นะ
เอาซื้อไปหลายหลายกินบ่เบิด
อันนี้อะไรคะ
ครับไปให้บีร้อย
ไปไหน
เข้ามาจะใส่
ฮะ
หนึ่งสอง
มาจากปราจีนครับกบิน
ไม่ได้นอนกันเลย
เอาคนเดียว
หนาดูหนัง
อันนี้ใส่ด้วยกัน ใส่ด้วยกันบอกด้วยกันเนี่ย
อันนี้แยก
เอาไปของไม่หน่อย ไปอ่าน แล้วถุงไม่ใส่อะไร
ครับ นะครับ
ดูในยูทูบเรื่อยเลย
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายป้าหน่อยโอ้ยถ่ายกับลูกสาวหน่อย
ต้องหันหน้าไปทางบุญครับ ไฟจังสิถือไฟ บอกไปถ่ายจากทางบุญมานะไฟมันจังบ่หยอด ครับ เออยื่นงานก็ได้
ไปถ่ายรูปใช่ไหม
ถ่ายไหมคะ
ถ่ายแล้วถ่ายกับน้องมาแล้ว พี่บอลด้วยเหรอ
เล่นได้